นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแน่งนายเบื่อนั่งหลังควายเบื่อเคี้ยวเกี่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าคงลืมสาวชาวนาคนซื่อชื่อรวง ได้เจอคนเล็บแดงแดง ปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาสวงคนซื่อชื่อรวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีหน้าคงลืมสาวชาวนาคนซื่อชื่อมารี